คลิปนี้เราจะ มาปลูกต้นมะขามมาดากัสการ์นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่า ขี้เหล็กมาดากัสการ์ ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือตามนี้เลยครับ Senna อันนี้ส่งแบบถอดกระถางมาเป็นไม้เมล็ดครับ รากฝอยพวกนี้คือผมตัด เดี๋ยวให้ดูผมแต่งรากไปแล้ว คือรากฝอยที่มาเนี่ยครับมันตายไปหมดแล้วครับเราตัดทิ้งได้เลยเก็บเฉพาะรากแก้วเอาไว้ ตัดอย่าให้โดนรากแก้วนะครับ แล้วก็ สูตรดินที่ใช้ก็จะใช้สูตรดินพวกไม้โขดทั่วไปครับหรือว่าดิน แคคตัสก็ได้แต่ว่าเอามาผสมตัวหินภูเขาไฟหรือว่าเพอร์ไลท์เข้าไปหน่อยเพื่อให้ดินเขาโป่งขึ้นมานิดนึง พวกนี้เหมือนกันครับชอบชื้นไม่ชอบแฉะ โตไวแล้วก็ชอบธาตุอาหารเยอะ ง่ายๆคืออันนี้หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ครับลองก้นกระถางไปแล้ว แล้วเราก็จะเอาเบอร์ละเบอร์เล็กเนี่ยเบอร์ละเอียดใส่เข้าไปอีกนิดนึงครับ เพื่ออุดรูช่องต่างๆ เพราะว่าหินก้อนใหญ่เนี่ยช่องช่องเขาเยอะพวกดินที่เราใส่ไปมันจะหลุดก้นกระถางหมด แล้วก็ออสโมโคสเราลองเข้าไปที่ก้นกระถางเลยครับ เข้าไป จะบอกว่าดินอันนี้ผมใช้เป็น ใบก้ามปู หมัก แล้วก็เอามาร่อนนะครับเอาเบอร์ละเอียด ใช้ตะแกรงร่อนหนึ่งมิล แล้วก็มาผสมหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ แล้วก็ใส่สตาร์เกอร์จีหน่อยครับเน้นว่าให้ดินโป่งครับเป็นใช้ได้ โอเคแล้วก็โรยหินภูเขาไฟด้านบนครับ เพื่อล็อกต้นไว้อีกทีหนึ่ง เราก็ดึงขึ้นมานิดนึงครับ ให้เขาโชว์โคนหน่อย โอเค อันนี้เราปลูกตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำตอนเช้า รดแบบให้ชุ่มทั่วกระถางเลย ทะลุก้นกระถางไปเลย แล้วก็ พวกนี้ก็คือดินแห้งค่อยรดใหม่ครับ ก็ประมาณสัก สองสาม วันรดทีหนึ่ง แล้วก็ที่เน้นเลยก็คือพันธุ์พวกนี้ครับ ต้องตัดกิ่งตัด ก้านเขาบ่อยๆ ยิ่งตัดบ่อย ป้อง อ่า พวกกิ่งแล้วก็ลำต้นเขาจะขึ้นป้องไวขึ้นครับ อย่าปล่อยให้ยืดครับ พวกนี้ก็คือเราทำเป็น จัดแบบบอนไซได้เลย โอเคครับ